สวัสดีครับ คุณครูทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ มาแนะนำนะครับการ ใช้ Google Form Google Form ก็คือแอปพลิเคชันของ Google นะครับในการทำแบบทดสอบต่างๆนะครับ ซึ่งคุณครูสามารถทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะครับได้นะครับ สอนวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่หน้า Google ก่อนนะครับ Google อ่า สำหรับคุณครูที่มีอีเมลแล้วนะครับอ่าก็เราจะมาทำการล็อกอินนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้บัญชีของผมล็อกอินแล้วนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่ล็อกอินก็พยายามให้ใช้เป็น Gmail นะครับ มันจะง่ายนะครับ หลังจากล็อกอินแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า เว็บเพจแล้วก็ ดูที่มุมขวานะครับ จะมีจุดๆ เห็นไหมครับครูลองคลิกดูนะครับ พอคลิกแล้วจะเห็นหน้าต่าง ขึ้นมามากมายเลย ตรงนี้นะครับเป็น เป็นส่วนเสริมของตัว Google เขานะครับ ที่เขาทำอำนวยความสะดวกให้เรานะครับสำหรับคุณครูที่ล็อกอินแล้วนะครับ มันจะมี Drive ขึ้นมาให้ Drive ที่เอาไว้เก็บงานต่างๆนะครับ เวลาเด็กๆเนี่ยเขาจะส่งงานหรือทำแบบทดสอบอะไรคุณครูสามารถเก็บงานไว้ใน Drive นี้ แล้วก็สามารถแชร์ได้ด้วยนะครับ คุณครูก็ทำการคลิกเข้าไปเลยครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมี Gmail ทีนะครับ คุณครูลองไปดูคลิป แบบฝึกนะครับ มันจะมีคลิปวิธีการสมัคร Gmail อยู่นะครับสำหรับคนที่มี Gmail แล้วนะครับ มาดูวิธีการสร้างชีตนะครับ พอเข้ามาในหน้าต่างนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าครูที่ยังไม่เคยทำงานมาก่อน ตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นหน้าเปล่าๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคุณครูที่ มีงานแล้วนะครับ หรือเคยทำงานไว้นะครับ มันจะเซฟเอาเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ วันนี้เราจะพูดในส่วนของการสร้างฟอร์ม หรือการสร้างแบบฝึกหัด หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ คุณครูก็มาทำการเพิ่ม นะครับ หรือว่าสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยครับ อ่าพอคลิกสร้างปุ๊บนะครับ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เห็นไหมครับ คุณครูก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ด้านล่างสุดเลยครับ เป็นหน้าต่างเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ Google Form ครับ สีม่วงๆนี้เห็นไหมครับ ตัว Google เนี่ยมันก็มี แบบฟอร์ม อ่าหรือ template ให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณครูไม่รู้จะทำยังไง หรือว่าคิดไม่ออกว่าจะต้องออกแบบแบบไหนนะครับ แต่อันนี้ผมแนะนำให้แบบหน้าเปล่าก่อนนะครับ เราจะมาเรียนรู้แบบที่การสร้างก่อนนะครับ คลิกไปเลยครับ หลังจากที่คลิกมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าฟอร์มเปล่าๆนี้นะครับ หน้าแบบฟอร์มนี้ทำอะไรบ้างอ่ะเรามาดูนะครับ มันก็จะมีนี่ครับ template ตรงนี้ทำอะไร ลองคลิกดูนะครับ ตึ้งอ่ามันก็จะมีธีมขึ้นมาให้ครับธีมตรงนี้ทำอะไร มันจะเปลี่ยนหน้าตาตรงนี้ครับ ให้ดูดีอ่ะลองคลิกนะครับ เลือกรูปปุ๊บ ในกรณีที่คุณมีภาพก็สามารถ add ภาพเข้ามาได้ แต่ถ้าคุณไม่มีภาพตัว Google มันก็มีแบบเลือกแบบ เอาละครับ แล้วก็กด แทรกเลยครับ หน้าตาของตัวฟอร์ม Google Form ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ทำให้ดูดีขึ้นอ่ะสามารถเปลี่ยนสีนี้ได้ด้วยครับ เลือกสี ไม่ชอบสีส้มๆก็อยากได้สีดำๆหน่อย อ่า นะครับ เส้นขอบสีเทาๆเข้มนะครับ อ่า เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ หลังจากนั้น ในหน้าฟอร์มควรจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ ชื่อตัวฟอร์มครับ อาจจะตั้งชื่อว่าแบบทดสอบหลังเรียน แบบ ทดสอบหลังเรียน เอาละครับ พอเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จปั๊บ ชื่อไฟล์ตรงนี้ยังไม่แก้ทีใช่ไหมครับ เรามาคลิกนี้ทีนึงครับ ก็มาคลิกของตรงตรงนี้ครับ คลิกไปเลยนะครับ ชื่อมันจะเปลี่ยนตามหัวข้อที่เราเขียนเลยนะครับ ตึ้ง เห็นไหมครับ เรียบร้อย หลังจากตั้งชื่อแล้วอ่ะแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ มันก็จะมีบรรทัดต่อไป ซึ่งคำถามนี้ถ้าเราคลิกหนึ่งที่ ตึ้ง อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาด้านขวามือนี้นะครับ เมื่อเราตั้งคำถามแล้วอยากให้คำตอบเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็จะมีแบบคำถามสั้นๆนะครับ แบบย่อหน้า เลือกรอบหลายแนว เครื่องหมาย เลื่อนลง อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำเอาทีละอันก่อนนะครับ อ่ะ เราก็อยากรู้ว่า แบบทดสอบนี้ใครเป็นคนทำใส่ชื่อเข้าไป ชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นช้อยอยู่ใช่ไหมครับคุณครู นี่แหละครับ เรามาแก้ตรงนี้ครับ มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเลือกแบบสั้น อ่า นะครับ เด็กก็จะสามารถตอบได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ มาติ๊กตรงนี้ด้วยครับ จำเป็น ทำไมต้องติ๊กตรงนี้ครับ เพราะว่าบางทีในกรณีที่เด็กเนี่ยเขาลืมเขียน ลืมพิมพ์ หรือลืมติ๊กเนี่ย ตัว Google เนี่ยมันจะมีระบบอัตโนมัติก็คือจะแจ้งเตือนว่าไม่สามารถไปต่อในหน้าถัดไปได้นะ ให้ตอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราคลิกไปเลยครับ จำเป็นนะครับ ต่อไปเราจะสร้างฟอร์มในข้อต่อไปไปกดเครื่องหมายบวกครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็มี กล่องขึ้นมาอันใหม่ ระดับชั้น ห้อง อ่า ห้อง ห้องไหนครับ คราวนี้เราอยากให้ตอบอีก ก็เลือกครับแบบสั้น จำเป็นไหม จำเป็นครับ คราวนี้ถ้าเราไม่คลิกบวกนี้ได้ไหม เพราะว่ามันเหมือนเหมือนกัน อ่า แล้วก็เพิ่มนี่ครับทำสำเนา ตึ้ง มันก็จะเหมือนกันครับ แล้วก็เปลี่ยน เลขที่ใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับจำเป็น คราวนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญผมแนะนำนะครับ ควรจะให้เด็กๆเนี่ยต้องกรอกอีเมลเข้ามาด้วยนะครับ นะครับ เพื่ออะไร ส่งคำตอบหรือส่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะแจ้งเตือนเข้าไปในอีเมลนะครับ เข้าบทเพิ่มไปครับ อีเมลครับเพิ่มอีเมลแล้วก็เหมือนเดิมครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ สมมุติเด็กตอบกรอกเสร็จแล้วปุ๊บเราจะให้มันตอบไปเลยก็ได้หรือจะให้เพิ่มไปอีกหน้าหนึ่งโดยมาคลิกตรงนี้ครับ นี่นะครับแบ่ง อันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตัวต่อไปนะครับอ่าครูอาจจะตั้งหัวข้อขึ้นมาใหม่ครับเช่น เรื่อง จำนวนครับ สมมุตินะครับ คำอธิบาย จง เลือกอันนี้ผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าเสร็จแล้วป๊บแล้วก็มาทำเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มคำถาม เอาละครับ อันนี้เราเข้าสู่คำถามแล้วนะครับคำถามอ่า หลังจากที่เรา ได้คำถามปุ๊บคราวนี้เลือกช้อยนะครับให้ตอบเป็นหลายช้อยใช่ไหมครับตะกี้เราเป็นคำถามแบบสั้นใช่ไหมครับคือให้พิมพ์ตอบไปนะครับอันนี้เรามีแบบเป็นช้อย ก็เพิ่มเลยครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ สี่ ใช่ไหมเท่ากับ สี่ ต่อไปข้อต่อไปเท่ากับ สอง เท่ากับหนึ่ง พอทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับจำเป็นไหมจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องตอบนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาทำเฉลยไปเลยนะครับวิธีการคลิกที่ตั้งค่าครับ แล้วก็มาเลือกแบบทดสอบนะครับ เลือกแบบ ทำเป็นแบบทดสอบเห็นไหมครับทันทีนะครับส่งคำตอบทันทีบันทึก เอาละครับเห็นไหมครับพอเราไปคลิกตั้งค่าตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เสร็จปั๊บ ส่งคำตอบถูกผิดนะไม่ต้องก่อนแล้วค่อยเฉลยทีเดียวอ่ามันก็จะมีปุ่มขึ้นคำว่าเฉลยคำตอบเห็นไหมครับ ก็คลิกเลยครับเฉลยคำตอบข้อไหนที่ถูกต้องครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นอย่าลืมครับ มาใส่คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเด็กตอบถูกจะได้กี่คะแนนสมมติผมตรงนี้ให้ หนึ่งคะแนน ให้หนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งข้อข้อต่อไปครับเพิ่มนะครับ กดเพิ่มคำถามข้อต่อไปครับ จะ เหลือขนม เท่าไรอ่านะครับ เหมือนเดิมครับตอบนี่ยกตัวอย่างนะครับ สอง สามอ่าหลังจากทำนี้เสร็จแล้วทำไงต่อครับ มาเลือกตรงที่เฉลยคำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบสองใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมครับคะแนนคะแนนนะครับอย่าลืมคะแนนด้วยนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับ อ่าได้แล้วได้สองข้อแล้วนะครับต่อไป ถ้าสมมติเราไม่อยากทำเป็นช้อยอย่างเดียวเราอยากใส่ภาพด้วยได้ไหมอ่ามาดูครับ บวกเพิ่มไปครับอีกหนึ่งข้อ เราอยากคำถามแบบใส่ภาพครับแล้วก็นี่ครับเพิ่มภาพอยู่นี้ครับเห็นเห็นรูปสี่เหลี่ยมไหมครับมาเพิ่มภาพนี้นะครับ ปึ้ง แล้วก็ อัปโหลดภาพครับ อัปโหลดภาพจากไหนจากในเครื่องเรานี่เองนะครับ อ่าเราอาจจะใส่ภาพไปครับ อ่าภาพก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ตั้งคำถามครับเห็นไหมครับ สองคน เหมือนเดิมครับเฉลยครับ เท่าไหร่ครับสองคนเสร็จสิ้นครับอ่าเห็นไหมครับเกือบลืมไป ลืมอะไรครับลืมใส่คะแนนครับ นี่ให้กี่คะแนนครับ หนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็จำเป็นนะครับข้อนี้ตอบจำเป็นยังอ่าเห็นไหมครับ จำเป็นนะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่า ไม่เอาอยากจะ เป็นคำตอบแล้วมีภาพด้านล่างได้ไหมอ่าได้นะครับเพิ่มไปหนึ่งอันใหม่ อ่า แล้วก็เลือกคำตอบครับแทนที่เราใส่คำตอบใช่ไหมครับแล้วก็มาเลือกภาพครับ เดิมครับโหลดออกมา ถ้าใส่ภาพแล้วพยายามใส่ภาพให้หมดนะครับ อ่า ข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับเฉลยคำตอบครับ ใส่คะแนนก่อนหนึ่งคะแนนถ้าตอบถูกข้อนี้ตอบข้อไหนครับจำนวนเท่ากับสาม อ่าจำนวนเท่ากับสามนะครับ และก็เสร็จสิ้นครับ ข้อนี้ลืมครับจำเป็นจะต้องตอบนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราอยากจะเลื่อนข้อครับเลื่อนลงมาก็ได้นะครับนี่ครับมันจะมีจุดๆตรงนี้นะครับ เราจะย้ายลงมาข้างล่างสุดข้อสุดท้ายก็ได้ อ่าแล้วไปข้อแรกก็ได้ นะครับ